สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ พบกับบ่าวเดนะครับผม กับสาวก้อยเนาะพี่น้อง ในช่องไหนสาวก้อยคนไกลบ้านนะครับผมบ่ได้ลงคลิปด่วนแล้วพี่น้องนะครับผม
เออ สวัสดีค่ะพี่น้อง
วันนี้มีโอกาสก็เลยมานั่งกินนะครับ
แกงหน่อไม้เนาะ
กินแกงหน่อไม้พี่น้องไปเก็บมาใหม่ๆ
ส่วนบ้านเฮา
สาวก้อยเพิ่นไปเก็บมาเดี๋ยวเอาคลิปเก็บลงให้เบิ่งนำ
โอ้ ฮ้อน เบิ่งพี่น้องเขาเต็มกองย้ายหม้องเฮ็ดงานใหม่พี่น้องมันบ่ทันได้ลงโตก็เลยบ่ทันได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะย้ายมาเฮ็ดงานโรงงานนะคะ
มื้อนี้วันหยุดก็เลยมีโอกาส
อืม
พอดีบ่าวเดไปตัดไม้ไผ่นะครับ กับสาวก้อยก็เลยไปพ้อหน่อไม้ไปพ้อหน่อไม้ก็เลย
แม่น
ได้กินแกงหน่อไม้พี่น้องนะครับผม
หน่อไม้เกาหลีอืม
ซ่อนก้อยมาแต่ไส
ซ่อนอยู่นี่แหล้ว
อืม
ซ่อนบ้านเฮา
อืม
สดแซ่บตัวนี้
ตามมาลายอย่างเดียว
อืม
เมียนเดียว
มีขั้นเดียว
อืม
เฮ็ดงานโรงงานขนมพี่น้อง ขนมเกาหลี
พออยู่พี่น้อง
เฮ็ดได้จักมื้อแล้วฮะยี่สิบบ่
อืม
ยี่สิบกว่ามื้อเป็นโรงงานครอบครัว
แม่นครับเฒ่าแก่ก็เฮ็ดนำเป็น
อืม
โรงงานขนม ขนมเกาหลีพี่น้องข้าวตกแตก
กิน
ก็ลงโตแล้วพี่น้อง
กินไปเว้าไปเนาะพี่น้องเนาะ
ต่อไปนี้ก็สิได้ลงคลิปให้พี่น้องชมเรื่อยๆอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อไปซั้นเพราะว่าถิ่มช่วงห่างมาหลายอาทิตย์แล้วเนาะ
อืม แม่น
อืม
แซ่บบ่
หน่อไม้เกาหลี
อืมแต่ว่ามันบ่มีรสเผ็ดคือบ้านเฮามันบ่ร้อนเนาะมันออกมันๆ
นั่น
อันนี้ใส่บักพริกหลายเอามากินข้าวนำกันเด้อจ้า
มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ มีวันเสาร์
อืม
เฮ็ดงานฮอดบ่ายสามพี่น้องนะครับผมเฮ็ดงานแล้วก็เลยเลิกเฒ่าแก่ก็บ่อยู่นะครับผม
เพิ่นหยุด
เลยพากันไปตัดไม้ไผ่
เพิ่นหยุดเนาะวันครอบครัวเพิ่นโอ้จักหน่อฮะหน่อไม้หลายหลายพี่น้องบ่เอามาหลาย
อืม หลายแต่ว่าบ่อยากเอามาหลาย
อืม รสชาติมันก็สิมันๆไหมคะหน่อไม้
เดี๋ยวกองหมูใหญ่
อืม โรงงานนี่เพิ่นกะ เลี้ยงข้าวตอนเที่ยง
มีค่าข้าวให้
กับข้าวเกาหลี สวัสดิการก็ หยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะพี่น้อง แล้วก็ไม่หาข้าวให้ มีคนไทยอยู่สองคนนี่แหละค่ะ
แล้วผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ผู้ใดสิมาก็มาเด้อ <laughs> หายากพี่น้องคนงาน
นั่น โอ้แซ่บอยู่พี่น้อง ก้อยตำข้าวเบียร์ใส่น้ำ
เหนียวเหนียวดีนะ
อืม เอามีผักขาใส่เนาะ
โดนกินเที่ย
อืม อืมแซ่บ
ก็สู่เนาะไว้บ้านเฮาบ่ได้
เนาะ
พอได้แก่อยู่
เอาไว้บ้านเฮามันจะ
เผ็ดกว่านี้
เผ็ดๆไง
อันนี้มันจืดๆพี่น้องครับ กินกับแจ่วกับหยังไปซั่น
เป็นผัก
คืออยู่ กินเป็นผักคืออยู่
ยามหน่อไม้บ้านนี้หาง่ายเด้อ บ่ได้หม่นเข้าไปเนาะมันออกมานอกกอ
หน่อไม้อยู่นอกก่อน
อืม
เต็มอยู่ แต่ว่าเริ่มแก่ละ
เพราะมีคนไปเอาเนาะ
ให้อยู่มีต้นไผ่แถว
อืม อืม
อืม เขาก็ฮ้อน
ผักลังเจียจักสิว่าอยากอีหยังซื้อบักฮุ่งมาสองหน่วย
ก็บ่แซ่บเนาะ
อืมตำมันก็บ่คือบ้านเฮาพี่น้อง บรรยากาศมันบ่คือซุใดดอก มีซุอย่างกับข้าวคือกันกับบ้านเฮาล่ะแต่ว่ามันกิน
กินหยังก็บ่คือ
อืม อืม ยำนะน้ำยานางเข้มข้น
ใช่ข้าวเบียร์นำ
อืม
ได้คืออยู่
กับมันบ่นอใหญ่เนี่ย เอาแต่นอหน่อย
บ่มาหลายย้านกินบ่หมด
อืม ซื้อของไทยไปก็บ่ทันกินเบิดอยู่ ถ้าเฮ็ดอิหยังกิน ผัดใส่หมูแล้วก็แล้ว แกงแล้วก็แล้ว
ตรงนี้พริกแบบนี้
ลูกโดดเนาะพริกขาว
สีขาว ไม่พายุตูใส่
ซื้อผัก อืมซื้อผักยานมาเครื่องโล เอาแต่เบิดนี่เหลือสองหน่วยใส่ ต้องขามไปอีกตูเนาะ
ได้บ่หอม
อืมเอาไปปลูก อืม
หนัง
แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยโดนๆกินเทื่อ อืม
ห้องของมาแน่ล่ะ บ่เลย หิวข้าว
อืม
ใส่กับทอดไข่นะฮะ
หมอใหญ่เติบอยู่เด้นี่
อืม ไว้แล้วเนาะ
อืม
กินซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง
อืม
เราเดี๋ยวอิ่มแล้วสาวก้อยกิน กินคนเดียวไป
อืม มาพี่น้อง
ว่า
เปิดแอร์ซะ
แต่ก็บ่เย็น
อืม อืมไปเอาผ้าเด้อ
ก็ยังไปเอากันนะครับ
อืม อืมนัวพี่น้อง น้ำปลาร้า อืมข้าวก็ฮ้อน แกงหน่อไม้ก็ฮ้อน อืม ข้าวเบียร์เหนียวดีค่ะค่ะ เหนียวตุยตุย ขาดผักขา ก็ผักอีตู อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง อืม ข้าวเหนียวบกอยู่ค่ะ กินหลายกัน แน่นท้องข้าวเหนียว มันบ่ได้กินโดนไหมค่ะแต่แต่มาอยู่ มาอยู่นี่กินตั้งแต่ข้าวเหนียวโดนๆกิน เออ กินข้าวเจ้าโดนๆกินเทื่อ ข้าวเหนียว อืม โอ้ข้าวก็ติดมือ อืม คลิปนี้ก็เสียไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะ พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ